ย
บอกให้เจ้าภาพปิดเพลงเดี๋ยวนี้
เสียดายคนที่เคยรักกัน
กูจะฟังเพลงหมูเด้ง
มาหลอกมาหลอนสุขซ่อนอยู่ในใจฉัน
แอบมาหัก เอาหำไปหั่น มาปั่นแล้วโอ้ยไปอะไรอ่ะ
มึงเป็นเพื่อนกูปะเนี่ย
กำลังจะเล่นเสียงเลยเนี่ย
แล้วมันร้องอะไรอ่ะ
ใครจะล้อปล่อยให้เขาล้อไป
ก็ใครมาร้องล่ะ มึงไม่ด่าคนข้างนอก
คนจะล้อต้องไม่ใช่เพื่อนกูเข้าใจไหม
อ๋อ
ขอบคุณบ้านติ๊กต็อกนะคะ
คนยิ่งเสียใจอยู่
บางทีก็ได้
นี่
ขอบคุณชาวบ้านเจนด้วยนะคะ
มีเหรียญบาทป่ะ ขอสักสองเหรียญดิ
เอาไปทำอะไร
จะปาเข้าพุงพระสังฆจาย
ไอ้บ้า
ใช่ไหมเนี่ย
พุงเสน่ห์ของกูจ้ะ
หมดพุงซิเน่ด้วย
เจ๊ ขอบคุณพี่ฝนนะคะ ได้กูอยากจะพูดก่อนเลยว่าเพราะว่า
ว่าไงว่าไง
กูขับเพื่อนมึง
ทำไม นี่มึงมาทำไมเนี่ยตุ๊กกี้
พี่ขุนจ๋าคิดถึงจังเลยไม่เจอตั้งนานสบายดีไหมจ๊ะหืมคิดถึงนะ
ตลก ไม่เห็นหรือไงว่านั่งร้องไห้อยู่มาถามไม่ได้สบายดีไหม
ร้องให้เป็นอะไร
อย่ามายุ่ง
เป็นอะไรจ๊ะ ใครทำพี่ขุน
นิสัยไม่ดี
ฮะ
สมควร พี่รู้ว่าเองน่ะรู้แล้วว่าน้ำค้างมาทิ้งพี่ไปแล้ว
ฮะ
แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่น้ำค้างจะกลับมา เองจะมาส่งน้ำหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่
เองจะมาย้อเย้ยใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาสิเชิญตามสบาย
ฉัน
อย่าพูดอะไรก็พูด
จะ
อยากจะหัวเราะก็หัวเราะให้ฟันหลุดไปเลย แต่ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรหรือพูดหมดแล้วน่ะ ก็กลับไปเลยพี่จะอยู่คนเดียว
โอ๊ย พี่ขุน
นิสัยไม่ดี
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย พี่พูดอยู่คนเดียวเลยเนี่ย พี่ขุน พี่ฟังฉันนะ พี่เห็นฉันเป็นคนยังไงเนี่ย
นิสัยไม่ดี
เห็นว่าฉันเนี่ยจะมาส่งน้ำหน้าพี่หรือไงกัน ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลย <laughs> พี่ขุน ที่จะมาในวันนี้ฉันจะบอกพี่นะ ว่ายายคล้อยเนี่ยแกป่วยหนัก
อะไรนะ
อาการเป็นตายเท่ากัน
ยายคอยจะปล่อยหนัก ไอ้โรคปล่อยเนี่ยมันเป็นไง
ยายคล้อยแกป่วยหนัก
เออมันก็บอกป่วยสิ
อาการเป็นตายเท่ากัน พี่จะไป หรือว่าไม่ไป มันก็เรื่องของพี่ฉันมาบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ย ให้ตายเถอะยายคอยปล่อยหน่วยเนอะอะไรวะ เอาไงดี
เฮ้ย ไม่คุยป่วยเหรอ
ไม่คอยป่วย แล้วป่วยคอย
คนเยื้อใจหาย ให้ระหอยรู้ว่าแม่คอยนอนคลาง
เอาไงดีเนี่ยไม่ป้อยข่วยเนี่ย
ขาดลูกสองคน
พูดไม่ถูก
เคียงข้าง เหมือนตาที่ขาติดขาย
ป่วยนะ
ย่างเท้ากลับ ขยับขยื่น
ไปไหน
หวังจะไปเยือนแม่ยาย
ไปเว้ย
เฮ้ยเร็ว
ไปเว้ย
เรียกแม่คอยเร็ว
ไปเว้ย
ไม่รู้ข่าวเลยเนี่ย
เอาไม่คอยป